เบ้าขนมครกที่ลูกค้าสั่งมานะครับลุงตู่ก็ได้เผาเสร็จสิ้นให้เรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ก็เหลือขั้นตอน ทดสอบแป้งดูครับว่าเป็นไงบ้างนะครับหลังจากที่เผาเสร็จนะครับมาดูเนาะนี่ครับ นี่ครับสองไว้นะครับ เป็นของลูกค้านะอันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับเห็นไหมครับจากเงาดำครับเห็นไหมครับ หลังจากเผาเสร็จสิ้นครับลุงตู่ก็จะมาทดลองแป้งแบบนี้ครับให้ดูเลยว่ามันติดหรือไม่ติดครับดูเนาะมาดูกัน นี่ครับอันนี้ก็เป็นแป้งที่ทดลองนะครับดูนะ เห็นไหมครับดึงมาง่ายๆครับแบบนี้ เห็นไหมครับมันก็จะไม่ติดครับเห็นไหมครับ อ่าอันนี้เป็นแป้งทดลองนะครับไม่ได้แป้งจริงนะครับเห็นไหมครับดึงง่ายๆครับเงาดำครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจเบ้าขนมครกนะครับ ลุงตู่ก็จะมีบริการเผาให้เสร็จครับเผาเสร็จลุงตู่ก็จะทดลองแป้งให้แบบนี้ทั่วไปครับก่อนที่ลุงตู่จะส่งมอบให้เพื่อนๆนะครับถ้าสนใจนะครับทักเข้ามาได้นะ